สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องที่น่าสนใจโดยที่วันนี้ก็เป็นเรื่องที่กลับมาเป็นข่าวแล้วก็เป็นประเด็นที่มีการพูดถึงกันเยอะอีกแล้วก็คือเรื่องของน้องการ์ตูนเพราะว่าล่าสุดเนี่ย แม่น้องการ์ตูนเนี่ยก็คือสุดที่จะรั้งน้องแล้วเนื่องจากว่ามันไม่ไหวแล้วคือหมอเขาก็ได้บอกว่า ก็คือน้องการ์ตูนเนี่ยเหลือแค่ถอดเครื่องช่วยหายใจเท่านั้นเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันดูแย่ลงหมดเลยตัวแม่น้องการ์ตูนก็มีการตัดสินใจว่าก็คงจะต้องปล่อยน้องไปภายในวัน2วันนะก็คือ 2-3 วันนี้แหละก็อย่างที่เราทราบว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นมายังไงนะครับก็เป็นอะไรที่ต้องบอกว่าเศร้ามากๆโดยตัวแม่ของน้องการ์ตูนก็เล่าทั้งน้ำตานาทีตัดสินใจปล่อยน้องการ์ตูนจากไปอย่างสงบสุดเศร้าลูกสู้มา11ปีเหนื่อยมากก็ขอบคุณทุกกำลังใจจากกรณีข่าวนี้ใครคงจะจำกันได้นะครับหรือบางคนอาจจะไม่ทราบก็คือเหตุเกิดเมื่อตั้งแต่11ปีที่แล้วกรณีรถกระบะพุ่งเข้าชนร้านสเต็กเมื่อ19กันยาก็เกือบ11ปีนะครับ19กันยา2557เป็นเหตุให้นายพานุทัศน์ศักดิ์สืบพันธ์สามีของเจ้าของร้านเสียชีวิตคาที่เพราะวิ่งเข้าไปกอดลูกที่ยืนอยู่หน้าร้านส่วนตัวน้องการ์ตูนบาดเจ็บสาหัสปัจจุบันก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงสมองเสียหายถึง 75% ตาบอดทั้งสองข้างไม่สามารถพูดหรือเคลื่อนไหวได้ด้วยตนเอง ล่าสุดนางสาวสรัญญาชำนิอายุ 45 ปีแม่น้องการ์ตูนเผยทั้งน้ำตาว่าก่อนหน้านี้ 3 สัปดาห์ได้รับแจ้งจากทางโรงพยาบาลว่าน้องนั้นมีอาการไม่ไหวแล้วมีไข้และน้องมีอาการโคม่าและทำการรักษาตัวน้องเองนั้นไม่สามารถ ตัวน้องเองเนี่ยไม่สามารถหายใจเองได้พยายามทุกอย่างแล้วน้องไม่ดีขึ้นจนเมื่อวานคุณหมอได้พูดคุยกับทางคุณแม่ในเรื่องการดูแลน้องถ้าจะดูแลน้องต่อไปต้องมีเครื่องช่วยหายใจเพราะน้องไม่สามารถหายใจเองได้และต้องมีคนคอยดูแลน้องตลอดทางครอบครัวได้มีการพูดคุยกันถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้องทางครอบครัวตอนนี้ก็รับไหวเพราะตอนนี้เขาเหนื่อยมากตัวน้องก็เหนื่อยมากนะครับสู้มา11ปีก็เลยมาคุยกันที่ร้านเราเองก็ต้องหาเงินจ่ายทางโรงพยาบาลทางน้องแอดมินเพจก็รู้ในเรื่องนี้จึงมีการ ลงในเพจจนมีการทักมาช่วยเหลือก็เลยกลายเป็นเรื่องขึ้นมาน้องนั้นรับรู้ทุกอย่างเพียงแต่พูดไม่ได้ก็ไม่เข้าใจสังคมโซเชียลทำไมต้องมาด่าเราทำไมไม่ไปด่าคนที่ทำให้น้องเป็นแบบนี้ขณะที่ตัวแม่เองกับครอบครัวและทีมแอดมินได้ตัดสินใจในส่วนนี้ไปแล้วครั้งนี้ถือว่า เป็นการตัดสินใจที่หนักมากใจก็อยากสู้ต่อแต่ไม่มีใครถามแต่มีใครถามน้องบ้างไหมน้องเขารับไหวไหมคนเป็นแม่รับทุกอย่างทุกกระแสจนบางทีรับไม่ไหวแม่คิดแล้วทำทุกอย่างดีที่สุดแล้วในทุกๆด้านใครสงสัยอะไรให้มาถามได้เลยที่ร้านไม่ใช่เอาแต่ด่าในส่วนของทางคดีก็เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมทางคู่กรณีไม่รู้สึกรู้สาอะไรทำไมคนที่จ้องจะด่าไม่ไปด่าคู่กรณีนี่คือสิ่งที่คุณแม่พูดไว้นะครับ สุดท้ายนี้สิ่งที่อยากจะบอกคือขอบคุณกำลังใจและทุกสิ่งที่ยังมีคนดูแลและเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นขอบคุณสังคมที่สนใจในเรื่องราวนี้ไม่อยากพูดถึงคู่กรณีเรื่องราวมันเกิดขึ้นมา11 ปีแล้วทำไมคนที่ทำเขาไม่รู้สึกอะไรอยากให้สังคมไปตามหาคู่กรณีดีกว่า เอาเวลามาคอมเมนต์ด่าแม่ แน่นอนนะครับว่าเรื่องนี้แม้กระทั่งคนในสื่อเนี่ยก็คือคนที่อยู่ในแวดวงสื่อเขาก็เห็นใจอย่างเฮียบรรจงก็มีการโพสต์เรื่องนี้ลงไปถึงสื่อต่างๆนี่ก็คือโฉมหน้าผู้ที่เป็นคู่กรณีที่ทำให้คุณพ่อของน้องการ์ตูนแล้วก็ตัวน้องการ์ตูนเนี่ยโอ้โหก็คืออยู่ก็มีปัญหาหนักเลยเพราะคุณพ่อเขาเสียชีวิตทางน้องการ์ตูนเนี่ยก็ติดเตียงทำให้ภาระทุกอย่างตกไปอยู่ที่คุณแม่ซึ่งต้องบอกว่าหนักมากๆนะครับ ซึ่งประเด็นก็คือคนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยชื่อน้ำผึ้งใจเสงี่ยมก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อเป็นน้ำทิพย์ชื่นชัยแสงสุริยาแล้วก็เปลี่ยนชื่ออีกครั้งหนึ่งเป็นวันธนันผิวเกี้ยง แน่นอนนะครับว่าก็ต้องมีการเซ็นเซอร์หน้าไว้ ทางเพจต่างๆหลายเพจมากๆเลยนะครับก็มีการโพสต์ว่าโอ้โหอยู่ดีกินดีกันมีธงมีทองใส่อะไรต่างๆนานาตามนี้เลยนะครับ นี่เลยครับไม่รู้สึกรู้สาอะไรทั้งนั้น คือจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนคดีเนี่ยมีการตัดสินเขาคือทางคู่กรณีเนี่ยเขาออกมาประกาศตั้งแต่ตอนแรกตั้งแต่เกิดเรื่องเมื่อปี 2014 หรือ 2567 นั่นแหละครับ ว่าเขาจะสู้แบบเต็มอายุความแล้วทางคนที่เป็นผู้หญิงก็คือน้ำผึ้งเนี่ยเขาก็รับโทษไป1 ปีส่วนค่าชดใช้อะไรต่างๆเนี่ยมีอยู่ประมาณ 6.5 ล้านไม่ได้ชดใช้อะไรทั้งสิ้นแม้กระทั่งค่ารักษาพยาบาลอะไรต่างๆเนี่ยทางโรงพยาบาลก็ต้องมาทวงกับทางคุณแม่น้องการ์ตูนจริงอยู่นะครับถ้าเราพูดถึงว่าในส่วนค่ารักษาของทางน้องการ์ตูนน่าจะเกิน6 ล้านเยอะมากๆครับเพราะว่ารักษาทีนึงก็ล้านกว่าเป็นล้านแล้วจากที่แอดมินเขาบอกไว้นะครับว่าเงิน1 ล้านได้มาเนี่ยหายวูบไปทันทีเลยคือเขาก็อยากจะรักษาน้องเขาเต็มที่แต่ว่าถึงแม้ว่าไอ้ค่าเสียหายเนี่ย6 ล้านที่ต้องเรียกเนี่ยมันจะน้อยกว่าค่ารักษาก็ตามก็ควรจะแสดงความรับผิดชอบไม่ใช่หนีหายประมาณนี้นะครับทำให้ทางหลายฝ่ายก็มองว่ามันน่าเกลียดน่าจะรับผิดชอบไม่ใช่หนีไปแบบนี้ อย่างน้อยซะโอเคก็แสดงให้เห็นนะครับว่าตัวเองสำนึกผิดอะไรต่างๆแต่ก็อย่างที่บอกนะว่าค่ารักษามันเยอะมากมันเกิน6 ล้านหลายคนซึ่งแน่นอนนะครับว่าก็ไม่ได้มีความรู้อะไรในเรื่องของค่ารักษาหรืออาจจะแบบสงสัยว่าเงินมันหายไปไหนหมดรักษาเท่าไหร่ก็หายรักษาก็หายเท่าไหร่ก็หายคือเคสอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นเคสหนักมากๆทางเพจดราม่าแอดดิกแล้วก็เพจต่างๆรวมไปถึงเพจอีซอเพจโอ้เยอะแยะมากมายนะครับเขาก็มีการชี้แจงบอกให้ฟังเลยนะครับว่าค่ารักษามันเป็นแบบนี้นะมันแพงมากๆทีเดียวแป๊บเดียวก็ล้านหนึ่งแล้วแค่ช่วงวันสองวันอะไรประมาณนี้นะครับผมหมดก็ไม่รู้ว่าจะเข้าใจกันมากน้อยแค่ไหนเพราะว่ามันเป็นเคสที่ทุกอย่างเลยมันแพงหมดเลยนะครับมันก็เลยไม่พอสักทีก็พอมันมีคนไม่เข้าใจนะครับผมมองว่าอาจจะเป็นเด็กหรือเปล่า มาเล่นโซเชียลแล้วก็ไม่เข้าใจหรืออาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องของการรักษาพยาบาล ก็มาว่าพอว่าปุ๊บก็มาว่าตามๆกันกลายเป็นว่าแม่น้องการ์ตูนโดนทัวร์ลงซะงั้นอย่างที่ไม่มีความไม่มีสาเหตุแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าค่ารักษามันเยอะก็ควรจะเข้าใจตรงนี้ บางคนก็อาจจะบอกว่าให้ปล่อยน้องสักที คือเขาก็อยากจะรักษาเต็มที่เผื่อว่าจะมีโอกาสนะครับในเมื่อยื้อเต็มที่แล้วก็ไม่ไหวแล้วนั่นแหละนี่ก็ถึงเวลาสักทีแต่ว่านี่คือคนที่ไม่รับผิดชอบอะไรเลยนะครับลอยนวล ช่วงที่เกิดเรื่องใหม่ๆถ้าใครจำได้นะครับเขาโพสต์แบบนี้เลย คู่กรณีนะครับว่าปีหน้าต้องเป็นปีทองของเขาเสียดายต้องมาเสียเวลากับแม่ลูกสเต็กไม่สงสารรถเขาเลยเงินค่ารถค่าร้านค่ารถกระจาย รถพังถามดีใครจะจ่ายพวกมันเห็นแก่ตัว บ่นไปงั้นแหละ ไม่จ่ายตามที่มันขอแน่ๆยืดเต็มอายุความนี่นะครับคนที่ ไม่เรียกว่าไม่ได้มองว่าตัวเองผิดหรือมองถูกผิดไม่ชัดเจน ก็คือแยกผิดแยกถูกไม่ออกนะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยเขาขับรถซิ่งกันมาด้วยแล้วก็แน่นอนว่าเรื่องของท้องถนนเนี่ยคนที่อยู่ขับรถใหญ่เป็นรถกระบะหรืออะไรประมาณนี้มันต้องระวังความปลอดภัยของคนที่ทั่วไปอยู่แล้วไม่ว่าเขาจะยืนอยู่ตรงไหนหรือว่าอะไรก็ตามนะครับขับมาก็ต้องเห็นแต่ไกลแล้วว่าต้องยังไงไปชนเขาแล้วก็ไม่รับผิดชอบนะครับความก็คือ ชีวิตชีวิตหนึ่งเนี่ยมันมีค่ามากๆแต่ว่าคุณขับรถโดยประมาทซึ่งตามกฎเนี่ยเขาก็ไม่ให้ขับขี่โดยประมาทแล้วพอตัวเองขับขี่ประมาทกับคิดว่าตัวเองก็คืออาจจะคิดว่าตัวเองไม่สมควรได้รับสิ่งนั้นหาว่าเขาเห็นแก่ตัวนี่เลยนะครับ จริงๆเท่าที่ผมจำความจำได้เนี่ยข่าวเนี้ยก็คือหลังจากที่เกิดเรื่องปุ๊บคนผู้หญิงเนี่ยสลับที่นั่งกับคนผู้ชายก็คือกลายเป็นว่าผู้หญิงเป็นคนขับซึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ชายเป็นคนขับเท่าที่ผมจำได้ทำให้ตัวคนเป็นผู้หญิงก็คือคุณน้ำผึ้งได้รับโทษไปตามนี้แต่ว่าโทษเนี่ยก็เบามากก็คือ1ปีแถมมีการโยกย้ายทรัพย์ด้วยมีการโยกย้ายทรัพย์ทำให้ยึดทรัพย์หรือว่าอะไรไม่ได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยปกติเลยการบังคับคดีหรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาจะต้องดูนะครับว่ามีการโยกย้ายทรัพย์ก่อนที่จะมี เรื่องก่อนที่จะมีเรื่องมากน้อยแค่ไหนถ้าเกิดว่ามันอยู่ในช่วงเวลาใกล้ๆกันเนี่ยจริงๆน่าจะเอาได้น่าจะสามารถสืบทรัพย์คืนมาได้นะครับแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรทำไมถึงสืบทรัพย์แล้วก็เอาก็คือเอามาขายทอดตลาดหรือว่าอะไรไม่ได้ทำให้ ไม่สามารถเอาทรัพย์สินของเขาที่มีการโยกย้ายออกมาขายได้เลยแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันควรจะได้เพราะว่าถ้ายิ่งถ้าเกิดเป็นช่วงเวลาที่ใกล้ๆกับช่วงที่เกิดเรื่องเนี่ยและมีการโยกย้ายเนี่ยมันตามได้นะครับแต่ก็ไม่รู้แหละว่าเกิดอะไรขึ้นกับกระบวนการยุติธรรม สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ